สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายพี่น้องเพื่อนๆของ Pitha in Sweden เนาะ วันนี้พี่ตาจะนำเสนอเมนู ข้าวขนมจีนน้ำปลาร้านะคะ เครื่องเคียงก็เต็มไปหมดค่ะทุกคน มะระในสวนเรายังเหลืออยู่นะคะ พี่น้องเพราะว่า กลืนน้ำลายก่อนนะ มะระเราเหลือ3ลูก4ลูกแล้วไปไหนอีกลูกก็ไม่รู้เนาะ ทั้งหมดมันมี4ลูกนะทุกคนหายไปไหนลูกหนึ่งคะทุกคน อ๋อมันอยู่หมองนี้เองค่ะ มะระในสวน โอ้ยตายแล้ว มามามา ก่อนจะกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Pitha in Sweden ด้วยนะคะทุกคนเรามีพริกหยวกหมูเนาะไม่มีมะเขือม่วง กระหล่ำม่วงแล้วก็พริกหยวกแล้วก็ ปลามะกะดินนะคะทุกคนเนาะก่อนจะกินก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่ตาไว้นะคะทุกคนเดี๋ยวพี่ตาจะไปหาหลังบ้านเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเองนะคะทุกคนเนาะ มาพี่ตาขอใช้ส้อมนะคะทุกคนกินแล้วนะคะไฟมืดไปหรือเปล่าทุกคนเจ้าค่ะ วันนี้มาแบบอุ้ย เดี๋ยวปรับกล้องขึ้นหน่อยเนาะทุกคนเนาะ พี่ตา ก็อาจจะได้เห็นหัวพี่ตาด้วยอะไรด้วยเนาะทุกคนเนาะ กล้องเบี้ยวไปนิดหนึ่งนะทุกคนพี่ตาสายตาพี่ตาเอียงหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ จะเห็นอาหารไหมเอ่ยพี่ตาเห็นอาหารไหมเอ่ยวะ พี่น้องเห็นอาหารพี่ตาอยู่เนาะทุกคนเนาะไม้ติดไม้ติดค่ะขอกินแล้วนะคะ1 นาทีผ่านไปไม่ได้อะไรขึ้นมาเลย ขอใช้ส้อมนะคะทุกคนเนาะนี่ค่ะ ว้าวเส้นนัวๆ ขนมจีนซาวน้ำปลาร้านะคะทุกคนไม่ได้กินนานแล้วเนาะ เปรี้ยว กัดใส่ลิ้น กัดใส่กรามเจ้าของทุกคน ก้างปลาพี่น้อง ใช้มือด้วยดีกว่าเนาะ ขม ที่ทำหน้าสวยๆ นี่มันขมนะทุกคน มันแก่พี่น้อง นกเต็มหัว แคบหมูทุกคน ใครเห็นกล้ามใหญ่ๆ พี่ตาไหมเอ่ย กินซ้ายกินขวาก็เกะกะ เราไม่ได้กินแบบซกมกนะพี่น้อง ถ้าไม่กินแบบนี้มันไม่แซ่บ กินแบบผู้ดีมันไม่อร่อยทุกคนเจ้าค่ะ มันไม่นัว กินแบบผู้ดีมันไม่นัว โต๊ะมันสูงไป แป้งกับแป้ง อยากกินขนมจีน โอ้ แกงไตปลาอยากกินสุดๆ เลยพี่น้อง หากินยาก เหมือนหัวที่อยู่แม่สายไหมทุกคน ที่เขาย้ายออกหนีนั่นน่ะ ที่อยู่หน้าด่านแม่สายนั่นน่ะ เขาบอกว่า เอาหัวนั้นไปตั้งแล้วน้ำท่วม เป็นไป มันเกี่ยวกันที่ไหนแล้วเนาะ บัมบู จะมากินโชว์ขนมจีนซาวน้ำปลาร้า ก้างปลา ขนมจีนเยอะไป เผ็ด แก่แล้ว สะใจ ขมได้ใจมากพี่น้อง เมี่ยงปลา ผักมันเข้าหน้าหนาวแล้วพี่น้อง มันแก่ มันสวยนะผักชีลาว แต่มันแก่พี่น้อง เนี่ย มันแก่แล้วทุกคน กินนี่เหนียวมากเลย ผักชีก็เหนียว เหนียวเหมือนพี่ตา พี่ตาก็ใครกินก็แก่นะ ผิวนี่ดำคล้ำเนี่ย เนี่ยชอบ เบลอ ขอโทษขออภัยด้วย เราจะกินแบบไม่เป็นผู้ดี มันไม่ได้อรรถรสพี่น้อง กินแบบผู้ดีไม่อร่อย แกงอ่อม เส้นมาเยอะไปพี่น้อง กินเส้นไม่หมด หวานมากเลยทุกคน <coughs> ปูว่าหวาน ทุกคนเจ้าขา ทุกคนเจ้าขา คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าและคลิปต่อๆ ไปนะคะ จากช่อง Pitha in Sweden ค่ะ